ครับผมผมต้อสังเวียนทวิจันทร์ครับผมคลิปนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับผมเราจะมาดูเรื่องของโครงสร้างของอำนาจในรูปของการเมืองการปกครองในของประเทศรัสเซียครับเนาะตามบัญญัติ ของรัฐธรรมนูญครับเนาะ รัฐธรรมนูญของประเทศรัสเซียครับว่ามีอะไรบ้างโครงสร้างครับเนาะรัฐธรรมนูญของประเทศรัสเซียฉบับปัจจุบันประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม คศ หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับผมเนาะมีเก้าหมวดครับเนาะ หมวดที่หนึ่งคือรูปแบบของหลักการพื้นฐานครับเนาะในรูปของหลักการพื้นฐานในรูปของหลักการพื้นฐานของสหรัฐ รัสเซียหรือประเทศรัสเซียครับมันเป็นสหพันธ์ที่มีพันธะ ทางกฎหมายเป็นประชาธิปไตย โดยมีรูปแบบของรัฐบาลแบบสาธารณะมีประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย และเป็นผู้ใช้อำนาจโดยผ่านการลงประชามติและการเลือกตั้งแบบเสรีมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดอยู่บนพื้นฐานหลักความเสมอภาคของประชาชน และทุกองค์กรให้มีการแข่งขันและก็รูปแบบของเสรีในการประกอบกิจกรรม ทางเศรษฐกิจภายใต้กฎหมายเดียวกันครับผมเนาะที่ดินอาจจะอยู่ในกรรมสิทธิ์ของเอกชนได้การปกครองใช้หลักการแบ่งแยกอำนาจเป็นฝ่ายบริหารแบ่งนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการที่เป็นอิสระต่อกันโดยมีประธานาธิบดีรัฐสภาสสและก็สวรัฐบาลและก็ศาลเป็นผู้ใช้อำนาจให้ท้องถิ่นปกครองตนเองภายใต้บทบัญญัติของกฎหมายให้ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมืองและรูปแบบของระบบ ระบบพหุพรรคครับผมเนาะมิให้สถาปนาในรูปของศาสนาใดเป็นศาสนาประจำจำประจำรัฐให้แยกสมาคมทางศาสนาออกจากรัฐและก็ให้มีความเท่าเทียมกันทางกฎหมายครับผมเนาะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดหน่วยงานของรัฐทุกองค์กร ผูกพันในการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญบัญญัติใดขัดแย้งหรือ ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญเป็นอันใช้มิได้ครับเนาะ รัฐธรรมนูญบทบัญญัติใด ขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญ เป็นอันใช้มิได้ครับเนาะเป็นอันใช้ไม่ได้ครับหน่วยงานของรัฐทุกองค์กรผูกพันในกะในการปฏิบัติตามครับผมเนาะรัฐธรรมนูญบัญญัติใดครับเนาะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญไม่ได้ครับเนาะรัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดนั่นคือรูปแบบของ อ่าหมวดที่หนึ่งครับผมเนาะพื้นฐานครับเนาะของอ่าของประเทศรัสเซียครับเนาะ ก็เป็นอีกรูปหนึ่งคล้ายกับของประเทศไทยครับเนาะในปัจจุบัน ที่ยึดอำนาจมาโดยรูปแบบของคสชครับผมเนาะแต่รูปแบบของคสชมาก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งคล้ายๆกันนะรูปแบบของสสสวครับเนาะก็เป็นอีกอ่าเขาเรียกว่ากลไกหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆที่อ่ามีกลไกในรูปแบบของที่มัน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 เสียหายในรูปแบบของท้องถิ่นครับผมเนาะในรูปแบบของอ่าบัญญัติไว้ในรูปของพรรคเอ่อในรูปของศาลที่เป็นรัฐบาลและก็ศาลเป็นผู้ใช้อำนาจให้ท้องถิ่นปกครองตนเองในรูปแบบของปกครองตนเองมันก็เป็นอีกรูปหนึ่งมันมันมันก็ใช้ไม่ได้ในรูปของใช้ได้แต่รูปของมันมันเปลี่ยนแปลงในรูปของมันมันมันเป็นการเอ่อเขาเรียกว่าการแบ่งแยกดินแดนหรือว่ารูปแบบของกลยุทธ์สิ่งต่างๆมันต้องไปดูในรูปของระบบโครงสร้างที่มีอ่าเขาว่าเรียกว่ามันไม่ใช่พื้นฐานอย่างเดียวมันต้องเข้าไปดูทั้งสิทธิเสรีภาพและก็รูปแบบขององค์กรสภาองค์กรอ่าต่างๆครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งถ้าในรูปแบบของมีการปกครองตนเองของอ่าท้องถิ่นมันก็ยากมากสำหรับส่วนกลางครับผมเนาะดังนั้นแล้วในรูปแบบของนี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของประเทศไทยที่ต้องมีมุมมองหลายๆอย่างหลายๆด้านที่จะเปลี่ยนแปลงเข้าไปครับเนาะปัญหาคือของภาคประชาชนปัญหาคือของภาคประชาชนและก็รูปแบบของนายทุนแล้วก็รูปแบบของสิ่งต่างๆที่เขาเรียกว่าการแข่งขันแบบเอาเป็นเอาตายการแข่งขันในรูปแบบของท้องถิ่นที่จะเสนอเข้าภาครัฐบาลส่วนกลางดังนั้นแล้วในรูปแบบของกลยุทธ์นี้ไม่ work การที่จะเขาเรียกว่ารักษาตัวเองคนเก่งหรือว่าคนพื้นที่ใดการพื้นที่ใดที่เหมาะสมหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆที่กระตุ้นหรือว่าผลักดันก็เป็นใหญ่ได้ในรูปแบบนี้คือรูปแบบของมหาศาลก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พื้นที่ใดที่ไม่โดนสนับสนุนกระตุ้นอยู่ก็เป็นผู้นำไม่ดีก็หมดสภาพไปเลยครับผมเนาะในรูปแบบของรัฐใดรัฐหนึ่งครับผมเนาะเหมือนกับประเทศไทยของเราครับเนาะดังนั้นแล้วกลยุทธ์นี้ใช้ไม่ได้ครับผมเนาะแต่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อในรูปของคนที่มีศักยภาพในรูปของกลไกอีกรูปแบบหนึ่งที่มีศักยภาพมาของอ่าส่วนกลางในของรัฐธรรมนูญระบบและก็โครงสร้างครับผมเนาะดังนั้นแล้วเราจะทำยังไงบ้างให้รูปแบบของท้องถิ่นปกครองตนเองได้ครับผมเนาะที่มีศักยภาพต้องกระจายอำนาจการที่ปกครองท้องถิ่นกระจายอำนาจออกมานี่ก็เป็นกลยุทธ์ที่ผิดพลาดมหาศาลของรัฐบาลแต่ว่ารูปแบบก็ไม่ผิดพลาดมันก็ไม่ผิดพลาดมันผิดพลาดสำหรับกลุ่มที่เขาเรียกว่าหาผลประโยชน์ส่วนท้องถิ่นนั้นๆครับผมเนาะมีกลุ่มมีอิทธิพลนั้นๆครับผมเนาะที่กระจุกกระจายรวยกระจุกกระจายแล้วก็รูปแบบสิ่งต่างๆปิดโกบปิดกั้นในรูปแบบของที่เขาเรียกว่าบางครั้งบางคราวมันก็เป็นอีกรูปหนึ่งการที่จะแย้งเข้าไปในรูปแบบของอ่าที่มีธาตุไพร่ขึ้นมาในรูปของที่มันไม่ได้ประมาณนี้การใช้อำนาจที่ของภาคท้องถิ่นก็อาจจะมีศักยภาพในรูปแบบนั้นเราต้องไปดูในรูปแบบของกฎหมายครับผมเนาะกฎหมายและรัฐธรรมนูญสิทธิต่างๆในรูปของส่วนกลางที่รัฐธรรมนูญเข้ามาบัญญัติไว้ครับผมเนาะรัฐธรรมนูญแบบนี้มันมันมันก็เป็นรูปหนึ่งของที่ประเทศไทยใช้ครับผมเนาะก็ถือว่ามันมันมันยังไม่คำว่าเต็มรูปแบบเท่าไหร่ครับเนาะยังยังใช้ไม่ได้ครับเนาะคลิปนี้ผมต้อสังเวียนทวิจันทร์ก็ลาไปก่อนครับเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ